อีแตงกวามาแล้วมึง อย่าอย่า
โอ๊ย ประตูมิติเกินงงมาก
<laughs> สามวันรวดค่ะยังไม่เก่ง
หน่อยอ่ะ
มาแล้วมึง
เออ
กูไปแล้ว
ไม่มีวันความรักกันไม่ได้
ค่ะ ว้าย
เออเออเลิศเออเลิศเออเลิศ เอาให้ห้อง
จริงเอาให้ดุงเอาให้หงอ้อยมึง มึงอ้อยอ้อยมันดูดมันดูดคุณเจมันดูด
เกณฑ์รอดฉันรอดแล้วเกณฑ์
หยุดนะคะ มันดูดอ่ะคุณเจไม่เอาอ่ะไม่เอา
No! God, please, no!
อ้อยคุณเจกูตายได้เลยอ่ะเอาเจอห้องแล้วเหรอทำไมไม่บอก
No!
เจอเมื่อกี้เลย
โอ้ยแล้วคอยไม่หลับไม่นอนอีกแล้วหรอ
หัดหลับหัดนอนบ้างนะคะหนู
จริงอ่ะทุกคนในเวลาเปลี่ยนนะคะใส่ชุดเวอร์เวอร์ใส่ชุดเวอร์เวอร์ค่ะทุกคนใส่ชุดเวอร์เวอร์ไหนชุดเวอร์เวอร์นี่นะคะ ทูตแห่งหยอกโซทอสนะคะเออไม่รู้ออกเสียงถูกไหม
แล้วเย็นนั้นก็เล่นกับเรานะคะ
เลิศ
เล
ใส่ skin blue แล้ว
อโอ้ย <laughs> บูลลี่เกินว้า
เปลี่ยนเลย
นอยอ่ะไม่โอเคป้าเราบูลลี่เขาเกินไปหรือเปล่าคะคุณเจ
หรือเปล่านะคะ
Time to Present ร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน เออ เลิศไหมล่ะ คลิกที่นี่เลย clever pay game dot com เติม Identity V ด้วย ยู ไอ ดี เท่านั้น ปลอดภัยสุด แถมยังได้คุ้มอีกสามต่อ
Wow.
นั่นก็คือ ได้ส่วนลดแบบจัดเต็ม ได้รับ Clever Coin ทุกๆยอด หนึ่งร้อย บาท นำโค้ดของหน่องไปใช้ตอนชำระก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก Don't forget นะคะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay ค่ะ อ๋อไปตามกันละทุกคน อย่าลืมใช้โค้ดข้างหน่องกันด้วยนะ จุ๊บ วาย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 เข้ามาละค่ากับแกงออกกี้ แกงแมลงสาบนะคะ สาวสวยสุดสะพรึง สะดุ้งสะดิ้งเวอร์ไปค่ะ
สาวสุดสะพือสะดุ้งสะดิ้งน้ำประหวานเวอร์ไปแล้วค่ะ
จริงแกสะดุ้งน้ำอ่ะ สะดุ้งเวอร์โอ้ยชุดเวอร์อ่ะแก
วิ่งแล้วค่ะกลัว
มันตอบโจทย์อ่ะ มันตอบโจทย์สาวประเภทหนึ่งร้อยแปดอ่ะวะ
หยุด
ฮะ
เย่โดนหนึ่ง
ว้ายว้ายอีโมนาลิซาโดนแล้วอย่าอยู่ไหนฉันจะส่ง นาวิสคอลลิ่งไป
นี่เลยแก
ได้ได้เดี๋ยวกูส่งไปดู
มันล็อกเครื่องคุณเจอี
จริง
อ๋อทำไม
นี่อุบาท
เหรอ
กระตุก
มันล็อก
นอยอ่ะ นี่นะคะ
อ๋อกระตุกอ่ะ
อย่างแรก
กระตุกอ่ะ
อย่างแรกของ
โอ้โอ้กระตุก
อ๋อจบ
อืมนะคะ
หน่อยอ่ะ
อย่าไหนวะ
หน่อยอ่ะ
แล้วอยู่ตรงนี้
อย่า
กระตุกเกินอ่ะพี่สาวเมื่อกี้วิ่งแล้ว
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงอ๋อเหี้ยกูหาตั้งนานอีดอกมันแต่ตาเหล่ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้งงโอ้ยน้อยอ่ะนี่นะคะ
<laughs>
เปลี่ยนร่างเวอร์
เปิดรูจักรวาลเวอร์
เออรูจักรวาลเวอร์ว้ายสวัสดีค่ะคุณ ว้ายเหี้ยมา
เอา <laughs>
ไอ้ห่วยอ้อยอ่ะบังแก
ไม่ไม่ใช่รถหรอเอา
เอาโอ้ยไปช่วย
มาละ
Help
อีรถมึงไปช่วยอีรถแพ้อะไรไป ว้ายพูดเหี้ยอะไรงง ปฏิบัติการออกกี้ช่วยออกกี้ค่ะเริ่มเลยอ๋อ
โอ้เฟสสองแล้วเฟสสองแล้ว
อีเหี้ยเฟสสองเร็วจังอะกูงง
นอน
กูเพิ่งเปิดประตูเสร็จอะอีนี่เฟสสองแล้วเหรองง
อ่าเฟสสองแล้วล่าสุดอ่าบายบายค่ะเตรียมตัวนะคะ
ไม่เป็นไรแก ความสามารถของสาวประเภทหนึ่งร้อยแปด
Huh?
อ้าย
อ้าว
อ้า
เอ้า
มึงกูไม่ได้ตั้งใจอีโล
โอ๊ย
โอ้ย
เชี่ยเกินอ่ะ
อีโลนกูไม่ได้ตั้งใจอีโลนกูไม่ได้ตั้งใจฉันขอโทษ
โอ๊ยทำไมมัน มันเพิ่งตีไปไม่ใช่หรอทำไมมันอันนี้อีก
ไปเลยแล้วก็
เออนั่นน่ะสิไม่โอเคอ่ะ
แล้วอ่ะทำไมมันตีเร็วจัง
It's okay not to be okay วะอย่ามันมาหากูแล้วอย่าช่วยกูด้วยอย่า
แอบมากลัว
โอ้ยกูมาอยู่ในไอ้นี้แล้วราเมงสับออกกี้แล้วมึงไอ้ ไอ้มึงโอ้ยมันโอ้ยมันไม่ตีไม่กูโอ้ยอีโรฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจแต่อย่าตั้งใจแน่มึงคอยดูนะคะ
เอาใหม่เอาใหม่ ไม่เป็นไรเอนเกจใหม่ได้อยู่
เอาจบ engage ใหม่เวอร์งงอ่ะคุณเจไม่โอปะ
มันมาไปหาหล่อนอีเกวน
โอ้ยน้อยอีเฮียไม่เป็นไรค่ะกูทำได้
โอ้ไปหาทนาย
จบไอ้ห่วย โอ้ย
เราอยู่ในที่ตรงนี้
ฉันอยู่นี่ <laughs>
จบ
เฮียเลิศเกินวายมึงอีทนายอีทนายมันอยู่นี่มึงอีทนายมันอยู่นี่ มึงมึงมึงโอ้ยไม่ ไม่เห็นอะไรอ่ะ มันเห็นกูไหมไม่เห็นอีดอกจบลาก่อนค่ะอีทนายขอ
วายทนายตายคนแรกระวัง
ขอให้นมกับช่อง มึงปลอดภัยนะคะลาก่อนฉันปั่นละ
เออมันไล่ฉันแทนเอา
เอ้า อย่าโอ้ยบูดอ่ะไม่โอเคอ่ะ
นี่หลายใจ มาไล่ทนายไปแล้วมึง
มานี่มานี่มานี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่โอ้ยแกออกกี้ตัวที่สามมาแล้วออกกี้ตัวที่สามมาแล้ว
มาอยู่ไหน เก็บมาคุณแม่
โอ้ยแกฉันรักษาให้ด้วยพรแห่งเทพเจ้า เทพเจ้าเทพจรนะสั้น
บายค่ะ <laughs> เทพจอ
<laughs> ด้วยพรจากอ่อเทพโซโยทัสอะไรนะมึงอีดอก
ดอกสะเดา
จบ
มาดูช่วยปั่น
อีเหี้ย โอ้ยหล่อนช่วยปั่นเหรอหล่อนเลิศเกินอ่ะ โอ้ยอย่าเอาไงแม่เราจะรอดไหมทริปนี้ทริปนี้วะสั้น
ไม่รอดแล้วเจ
<laughs> จบไอ้ห่วย
เชื่อว่าฟุตเทจนี้น่าจะตุบ
ไม่รอดแล้วเจ
หล่อนไปเลยฉันจะไปช่วยฉันจะไปช่วย
ไม่ แล้วคือฉันเกิดมาฉันเกิดมาฉันอยู่ข้างผีเลยแบบตุบตับตุบตับแล้วก็โดนตีฉับเลยอ่ะ
ไม่โอเคเนาะไม่โอเค
จริงคือแบบให้เกิดมาอยู่ข้างผีเลยอ่ะเอ้ยข้างหานผีพะนะ
อีหยารับนะ
นา
นะแป๊บนึงคุณแม่รับละ
เลิศมาค่ะ
อืมไม่เข้าไปรับประตูข้างในหรอพี่
ว้าย
เอ้า
เอา
มึงมันตีทะลุ
วะอะไรทำไมเมื่อกี้ เกิดอะไรขึ้น
อีดอกมันตีทะลุคุณเจไม่โออ่ะนอย นอยละ อืม
ชั่วจริงๆเลยอีเวง
โอ้ยทำไม
ทำไมมัน
อีเฮียโนมันเฮียอีทากวา นอยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยช่วยอีทนายช่วยทนายมึงโอ้ยอีทนาย
เอาจบตัวใครตัวมันค่ะ
อีทนาย อีดอกตัวใครตัวมันอีหยาช่วยกูด้วยโอ้ย
อีชักคลีอีเวงกูหมั่นไส้มึงซะเต็มปลาร้าแล้ว
Try me, bitch.
อ้า
เอาเกวนเข้าไปทำไมในนั้นงง
ย อย่าโอ้ยช่วยด้วยแม่เออ อีดอก
แค่ตายเลยเหรอ
น่าจะตายละมั้งมึงมันเฟสสองแล้วว่าตัวมันเลี้ยวหัว
ไปสอง แรงมาก
มันดูดได้เอ้าทำไมกูเปิดอ๋ออีดอกศูนย์ทับสามอี
อ๋ออีทองกวางมาแล้วค่ะ
พูดได้ด้วยงง
วาย
บายค่ะดูอะไรคะหนู
อีแตงกวามาแล้วมึง
Huh?
อย่าอย่า
โอ้ยโอ้ยประตูมิติเกินงงมาก
<laughs> มันลวดค่ะยังไม่เก่ง
หน่อยอ่ะ
มาแล้วมึง
เออ
กูไปแล้ว
ไม่มีวันความรักกันไม่ได้
ค่ะ ว้าย
เออเออเลิศเลิศเลิศ
เออเลิศเออเลิศเออเลิศเลิศ
เปิดสามอันรวดเลยค่ะเอาให้งงเอาให้โห้ง
เลิศ จริงเอาให้ดุงเอาให้หงอ้อยมึง มึงอ้อยอ้อยมันดูดมันดูดคุณแจมันดูด
เกินรอดฉันรอดแล้วเกิน
หยุดนะคะ มันดูดอ่ะคุณเจไม่โอ้อ่ะไม่โอ้อ้อยคุณเจกูตายได้เลยอ้าย ชุดเวอร์เกินอ่ะชุดหล่อนมันยาวเกินอ่ะฉันงง
มาตกใจสิตกใจตกใจ หาพ่อหาแม่มึงเหรอหาพ่อหาแม่มึงเหรอ
โอ๊ยมันตีประตู
เนี่ยสร้างสร้างประตูข้างหลังสร้างประตูข้างหลังสร้างประตูข้างหลังเนี่ยไปเลย
ไปเกินไปเปิดประตูเกินเปิดเปิดเร็วเร็วเร็วเกินเปิดเอา
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ๊ย
ยังไงเอ่ยอย่าไม่รอดค่ะยังไงโดนตี
อย่า
โอ๊ย
เออเลิศ
โอ้
เอ้ยไอ้ห่วยเอ้ย
สากกระเบีย สากกระเบือทุบหัวกูเลย
เอ้ยน้อยอ่ะไม่โอเค อ่ะอย่าหล่อนจะรอดไหมฉันปั่นอยู่โอ้
ฟันเลยคุณเจ เอ
โอ้
ยังไงอ้อมมาอ้อม
อ
ย
มาอ้อมมาเปิดประตูข้างหลังได้อยู่อ้อมมาอ้อมมาอ้อมมา
จริงเหรออ้อมมาเหรอโอเคแกฉันจะอ้อมไปฉันจะอ้อม
มันไปหาหลอดแล้วไปหาหลอดแล้วไปหาหลอดแล้ว
จบเฮีย
ไอห้อง
เฮ้ย
ไอห้องไอดุ้ง
โอ้ยดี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 มึงมาค่ะมึงมาค่ะแค่นั้นแหละมาค่ะ โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับแก๊งแมลงสาบออกกีกีนะคะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสนุกไหม เอ่อมาในธีมสาวประเภทหนึ่งร้อยแปดเวอร์นะคะคุณหนาเออ โอเคค่ะถ้าชอบคลิปหน่องอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่องด้วยนะหน่องขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายจุ๊บ
<laughs>